เฮ้ยวันนี้ทุกคนผมกลับมาเล่นเกมแล้วใช่กลับมาอัดเกมแล้วหลังจากที่ไม่ได้อัดเกมมาเออเดือนหนึ่งใช่ไหม ทำไมผมไม่ได้มาอัดเกมอ่ะผมไปเล่นเกมเซลได้อยู่ครับใน Nintendo Switch สนุกมากเลย เล่นยังไม่จบนะอย่ามา spoil ด้วย <laughs> ใช่ผมยังเล่นไม่จบอย่าเพิ่งมา spoil เลยพวกคนใครเล่นจบแล้ว ผมก็อยากอัดเกมเซลด้านะแต่ผมไม่รู้ Nintendo Switch เขาอัดเกมกันยังไงก็เลย ไม่ได้อัด ถึงอัดตอนนี้ก็แบบไม่มันแล้วไงเพราะผมเล่นไปก่อนแล้ว ตอนนี้ Rainbow Friends ปล่อย chapter สองมาทีนะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ สามปี ใช่ เหมือนต่อจากอันนี้ได้ฮะเนี่ยโรงงาน ข้ามรั้วไป เราใช้เวลาข้ามรั้วมาสามปีเลยเหรอเพื่อน โอ้ ดูมากลางป่าเลยฮะ น่าไปกันเร็วเหลือกันแค่นี้เอง มีกันห้าคนเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยลุงคนนี้ เปรตสิกหรือ ลุงยังไม่ตายเหรอลุงจากแมงมุมนี่ ไอ้วัตกิฟนอเวอร์เขาดูก่อน โอ้กันไกลเบอร์เริ่มเลยอะไรกันเนี่ย นี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยดึกกว่านี้แล้ว เออ อันนี้อธิบายเหรอคือพวกเราเจออะไรก็ไม่รู้มาครับอืมปีศาจที่พวกเขาพวกขุดถึงอ่ะ ถ้าคิดว่าน่าจะพวกเธอน่าจะคิดไปเองแหละ อ้าวคนเขากดข้าม ปะทอ เพิ่งจะตัวแรกเพิ่งด่าได้แค่ไหมไม่เป็นไรผมจะออกเกมไปดู cutscene ใหม่ เอ้ยเราทำไมพวกนายไม่ช่วยฉันหาเออไฟ เอส โอ เอส ล่ะมันอยู่ในสวน นี่เรียกว่าสวนเหรอลุง ลุงก็โรงงานชัดๆหลังลุงเนี่ยเนี่ยมันโรงงานมันสวนห้ามเข้า โอ้เลส ปุ่มอะไรฮะ ปล่อยแรกมา โอ้โหสีเขียวกับสีฟ้าบลูกับกรีน เริ่มมาสองตัวเลยเหรอ นี่จะต้องสนุกมากแน่ๆ ฉันจะไปเอามาเพิ่มอีก ตัวอะไรส้มกับม่วงหรือไง เออกว่าได้ดู คนกดข้ามนั่นแหละ วอยน่าจะเล่นห้องนี้ได้นะเขาไม่ค่อยกดข้ามกันเลย เออมีอะไรเขาวงกดอ่ะ หาไฟยี่สิบห้า โอ้ นี่ออสเวอร์เหรอ ชื่อด่านมันออสเวอร์ เนี่ย เดี๋ยวแปลว่าเราต้องรู้จักไอ้พวก Rainbow เป็นพวกนี้สิให้เรามาออสเวอร์ไป อะไรอ่ะไปด้วย โอ้ โอ้ของเล่นใหม่ นั่นนั่นอะไร red สี เออ red สีฟ้า ว่าไง ไปไม่ได้ นี่ห้องเข้าได้ไหม ได้ มีชั้นล่าง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงบู ขออ่านก่อน โจเซนวอล์กิ้งโอ้ดำอ่านไม่ค่อยออกอะ shower ทำงาน เขาเรียกปั๊ม เปลี่ยนลงจอดรถโค้ด เออผมปล่อยให้เขาหากันแล้วโอ้เจอแล้วหนึ่ง หึนี่อะไร Move to the gate for ดอกไม้ไฟ ไลโชว์ ไฟทิป อืม ต้องมี secret อะไรในนี้ป่ะเนี่ยห้องนี้ โอเค โอ้ห้องไหนเนี่ย กว้างน่าดู โอ้เก้าอี้อะไรเนี่ย ของบลูแน่เลยราชาบลูโอ้ยเจอแซะหนึ่ง โอ้ยตกใจสีเขียวสีเขียวตาบอด ปาปาอยู่ไหนอะจำไม่ได้มีน้ำด้วยเหยียบได้ laser tag ทางนี้โอเค โอ้ยตกใจหมด เอาเลยมันเดินช้า มันเดินเลยเดินเร็วขึ้นบ้างยังเถอะ เฮ้ยขึ้นดิขึ้นทำไมไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้นถือของอยู่ขึ้นไม่ได้โอ้โห เออเดินอ้อมก็ได้ จับให้ได้ดิเดินช้าจะตาย เป็นอย่างไรไม่หยุดเลยเหรอ เอมีม้าหมุน เฮ้ยมีเพลงด้วยเหรอ เฮ้ยเหมือนเพลงตอนล่า ตีน ดีลิขสิทธิ์ไหม โอเค โหขาดอีกเยอะ เลเซอร์สนามแข่งของ Rainbow มัน Rainbow Racer เฉย defense มันโอ้มีรถด้วยนั่งได้ไหมเนี่ย นี่แข่งรถเหรอ มาเด เฮ้ยนั่งได้ โอ้ย เงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้ยครับบังคับยากอยู่นะ เออ คือให้เรามาผ่อนคลายจากการเล่นพวกนี้เหรอเออ ไป โอเคโอเค เจ้าหน้าที่เท่านั้นผมจะเข้าไปมีปัญหาปะล่ะ อันนี้อะไรมีไว้ทำอะไรขึ้นบนนี้ได้เหรอ เนี่ย ดูเป็นทางตันแบบ หนีหนีไม่รอดก็ติดตายตรงนั้นแหละ อะไร ตัวอะไร ตัวอะไร อืมนี่อะไรเนี่ย เสียงเมื่อกี้มันแบบมันเสียงเวลาที่แบบมีตัวอะไรเดินผ่าน เมื่อกี้ตัวอะไรมันขึ้นมาบลูเดินผ่านมา มองไม่ทันอ่ะ มานั่งตรงนี้หน่อย นั่ง เอ้ยขึ้นไปขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆ ไม่เห็นจริงดิ นั่งตรงเนี้ย โอ้กว่าจะขึ้น ดูหน่อยดิโอ้กว้างเหมือนกันนะเนี่ย เอาแป๊บเดียวเอง โอ้ อะไรกัน ไอ้ตรงนี้ตรงไหนเลเซอร์ โอ้ออกครบแล้ว เปิดไฟ เอส โอ เอส เอส โอ เอส ตรงไหนเนี่ยนี่มันไฟหน้าบลู เฮ้ยจะได้เสียง ได้เสียงไฟเหรอครับพี่เฮ้ยลุงเดี๋ยว นี่ใช่ไฟ เอส โอ เอส เหรอ ไม่ถึงว่าพวกนายหาของดีๆมากเลย เออ นู่นนู่นลุงเห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่าลุง นั่นมันบลูเหรอ โอ้ไม่ มาที่เรื่องข้อผิดพลาดแน่เลยเราต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด ลุงรู้จักบลูด้วยเหรอ บางทีนี่อาจจะช่วยเราได้ เฮ้ย อะไรอะ สีเหลืองมังกรอะเป็ดอะ ดูซิว่าใครอยากจะมาโชว์มา ตกตกใจมากเลยที่เขาออกมาแสดงบนเวทีอย่างเงี้ย ไปกี่คนเนี่ยโอ้โหไปยังเยอะ เป็ดใช่ไหมผมเห็นเยอะดิสีเหลืองเป็นเป็ด เออ เออเออเอออะไร เสียงอะไร เฮ้ยเนี่ยเสียงเฮ้ย อ๋อไม่ใช่เป็ดเหรออ้าวเพื่อน เพื่อนโอเคไหม อะไร มึงไดโนเสาร์เหรอ ไม่ได้หรอ อ้าวแล้วก็โดดลงไป โจนิ่งเหรอ เฮ้หมายถึงว่าไง ไม่ใช่เป็ด เออเป็ดมันตัวเก่าอะเราจะคิดทำไม เออผมนึกสองอย่างนะมันมีเป็ดเอาเก็บอันนี้เลย ผมเห็นเยอะไงตัวเป็ดสีเหลืองเลยโอ้ มาเอ้ย แป๊บนึงเสียงเสียงเฮลิคอปเตอร์ไอเป็ดมา ไปครับไม่มีอะไรเฮ้ยตรงนี้เพียบเลย เอาอยู่ในกล่องเก็บได้ด้วยเหรอเยี่ยมดิเนี่ยตรงนี้เพียบเลย เอ้ยมันเห็นได้ไงเนี่ยมันตาดีขนาดนั้นเจ้า โอเค เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเสียงเฮลิคอปเตอร์มันเสียวอะ เหมือนมันจะใส่เฮลิคอปเตอร์ด้วยนะผมเห็นอยู่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยตรงนี้ไปได้ด้วยเหรอ เออ ตัวตรง เพียบเลยเพียบเลยเก็บมาเยอะ อีกห้าใครมีอีกห้าเนี่ย ไม่ใช่ก็บอก help me please อะไรเนี่ย โอ้ยเหลือสองคนอยู่ไหนอะ ไอคนที่บอก help me please อยู่ไหน มันตาดีขนาดมากเลยหันหลังแล้วมันยังรู้ ไอคนหนึ่งมันอยู่ไหนอะบอก help me please อยู่ไหนก่อน คือเพื่อน ดูหน้าตาเขาหน่อยโอ้ยคนนี้เนี่ยผมจำได้เขาถืออยู่เนี่ยมันอยู่ที่มันแน่ เองอยู่ไหนเนี่ย เองอยู่ไหนอยู่ไหน ผมย้ายห้องดีกว่าเอ้ยอยู่นั่นไง แล้วออกไปได้ยังไง How the heck do you get out เพื่อนนายออกไปได้ยังไงเนี่ยผมย้ายห้องเด้อเออ มันไม่น่าได้แล้ว ป้าได้มาแล้วเรียบร้อย cutscene ต่อไปผมต้องโดด skip แน่เลย เนี่ยมันเหลือแค่เนี้ย หวังว่าจะได้ผลนะ ดูถ้าผมต้องเปิดดู YouTube อ่ะ cutscene เนี่ย What the อู้อู้ อ้าวลงเป็นไรเปล่า อย่าเพิ่งตาย เอออะไรเนี่ยโอ้ลุงอยู่ที่ไหน โอ้จะอยู่บนนี้ได้ไงเนี่ย ไอ้นกมันพาขึ้นมาแล้ว ไอ้ไดโนเสาร์ เอาล่ะทุกคนมาเริ่มกันอีกรอบ จับเจ้าพวกลูกกี้นี้ แล้วฉันจะปล่อย ไอ้แก่นี่ให้มีชีวิต แล้วก็ครั้งนี้จับเวลาโอ้โหจะระเบิดลุงเหรอ โอ้โหมีเสียงเลย เอ๊ะ เก็บ ไม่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 น่ารักไอ้พวกนี้ ขอมีกลับบ้านสักตัวได้ไหมอืม โอ้เดี๋ยวนึงเข้าห้องนี้แล้วซ่อนกล่องเออ สูตร ออกมาจากกล่องแล้วก็ไปหยิบสีเขียวอยู่ไม่ได้ จุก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 เฮ้ยบูมันเหมือนวิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ย เนี่ยผมรู้สึกว่าบูวิ่งเร็วขึ้น ไปไปเองก็ยังใช่เนี่ย โค้นไปเงี้ยจับให้ได้เฟ โอ้ระเบิด นี่คิดจะระเบิดลุงเลยเหรอ เฮ้ยเพลงไล่ๆไม่จบเลย มามา เก็บ ตรงไหนตรงนี้ไม่มีโอ้สีเหลืองไปก่อนไปไป เสียงสีเหลืองกับเสียงบูนี่มันเหมือนกันขนาดนี้เหรอตอนเจอตัวเนี่ย โอ้ยตรงนี้เขียวเฝ้า อ่าทุกคนเอาใหม่เมื่อกี้หลุดไป โอ้ ซ่อนกล่องตรงนี้เออได้ไหม <laughs> มา เก็บเอ๊ะเอาเอาอันที่ถือเมื่อกี้ไปไหนอะ โอ้หยิบได้ทีละอันปัดโอ้โห แล้วมันเหลือกันแค่สองคนอยู่ไหน อยู่ไหน ไปไหนปาอันนี้รังสีม่วงผมไปเจอสีม่วงมาเลยอยู่ใต้หิมะ โอ้ยอยู่ตรงนี้เนี่ยมามารีบหยิบเดี๋ยวสีม่วงมาเร็ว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 เฮ้ยทำไมมันไม่หยิบอ่ะ อยู่ไหนม่วง ม่วงอยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยโอ้นี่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 โอ้ไกลมากไกลมากไกลมากโอ้โห มันสีไม่ได้เยอะดูมันแบบ มันสียังไม่เรนโบว์เลย ดีมากทุกคน เอาลุงปีนลงมาเองได้ดิดูลุง โอ้ลุงนั่งนี้ลงมาเหรอ เย่ลุงรอดแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันโอเค เราจะเสียเวลาไม่ได้อีกแล้ว แผนที่จะหนีล้มเหลวไปแล้วแต่ว่ายังมีอีกทางหนึ่ง ต้องไปที่ Orange Roller Coaster เราต้องหาทางเจ้าไอ้ลูกกี้นี้ออก ถ้าเราหาเค้ก หาเค้กให้มันเหรอ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเค้ก โอ้ เป็นเหมือนส้มมาเนี่ย โอ้อะไรเต่าทอง เฮ้ย อะไรกิ้งก่า ฟ้าอ่อน เคยอน จริงมันเอาเคหรือไซยะเอ็นเนี่ยคงเลย อยากรู้เลยทำไมเธอถึงสนใจแมลงผู้หญิงเหรอ เกมนี้แยกเพศได้เหรอเนี่ย เหลือก็สี่คนแล้ว โอ้ นี่ใช่แฟนหมูป่ะ หาน้ำตาเพื่อมาทำเค้ก เอ้ยน้ำตามันพอเราต้องมีใส่ไข่ใส่แป้ง เอ่อนม มันน้ำตาลอย่างเดียวพอที่ไหนเล่า น้ำตาลเก้าเหมือนมันเท่ากับไออันเก่าเลย โอ้ โอ้ไกลขนาดยังเห็นอีกเหรอ อยู่ไหน ข้างล่าง เหมือนกิ้งก่าเลย เออไม่ดิผมเห็นปุ๊บนึกถึง <laughs> มันคล้ายๆเออไอเขี้ยวโกด <laughs> ดูหน้าหน้ามันดูคล้ายๆนะเขี้ยวกุด โอ้ยเลยยังไม่โผล่มาอีกมีคนเจอแล้ว โอเคอยู่ไปอ่านี่ไงอยู่หลังม่วงจริงด้วยอีกอันนึงอยู่ไหน มองยากอะ ไปไปเนี่ยตรงเนี้ยเหยียบได้เพิ่งรู้ ฝั่งนู้นเหรอ อยู่ไหนเนี่ย ฝั่งนู้นมันเหมือนไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเกือบแล้วไม่มี ไม่ได้อยู่หลังม่วงอยู่หลังม่วงแค่เดียว เอออยู่ไหนเนี่ย เออ อยู่ไหน มาเลยวิ่งมาเลย เออเข้าไปเลย อืม ตรงไหนยังไม่เดินอ่ะ โอ้ยฟ้าอ่อนโอ้โหโอ้โหซ่อนในนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้มันแจ้งเตือน เออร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 อ มีสองขาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยฟ้าอ่อน ใจเย็นใจเย็น เออบทจะรอดก็รอด ตรงนั้นเหมือนจะซ่อนได้ เหมือนกิ้งก่านะฟ้าอ่อน ไอ้ฟ้าอ่อนเนี่ยผมชอบนึกเหมือนเขี้ยวกุดจริงนะโอ้ฟ้าอ่อนอยู่อีก ตัวก็น่าจะ ใช่ไหม เออ โอ้ซ่อนกล่องห้ามขยับโอ้ยตัวนี้ฉลาด โอเคตัวนี้ห้ามขยับเลยซ่อนกล่องโอ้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  โอ้มีคนครบแล้ว อ๋อโอเครู้ความสามารถซ่อนขยับปุ๊บมันจะรู้โอเคต้องห้ามขยับไอ้ตัวนี้ฉลาดอ่ากิ้งไปไหนอะ มากินเค้กเงาเงาเงาครับอยากเพิ่งเค้กเค้กแค่น้ำตาลเฉยไม่ใส่เลยเลย ไม่ได้พ้นไปกันเร็วลุงเสื้อหายไปไหนอะ ลุงเสื้อไปไหน เอาล่ะทุกคนเลื่อนรถแล้วก็นั่งได้เลย นั่งแล้วไงลุงลุงก็นั่งมาด้วยสิ นั่งแล้วไง แล้วทำไมมันมีกดปุ่มซ้ายปุ่มขวาอะไรเนี่ย นั่งแล้วไงลุง ฉันติดตั้งให้รถไฟคันนี้เดินตรงไปอย่างเดียวเพื่อไปที่ทางออก แล้วมันมีเอียงซ้ายเอียงขวาทำไมเนี่ย เออต้องเอียงตัวนะเพื่อเปลี่ยนเส้นทางเอียง อ่ะ เลี้ยวซ้าย เรียนรู้ที่จะเลือกทางจากเจอส้มยังไม่เจอส้มเลยเนี่ย ส้มไปไหน โอเค รถต้องห้ามเปลี่ยนต้องเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค <laughs> เดี๋ยวเพื่อนก็ตกน้ำไป อ้อยังรอดดิ เออมันมันอ่านไม่ทัน นึง เออไม่ต้องห่วงคุณตกไม่ได้หรอกโอเค คุณตก อ้าวก็ไม่เป็นไรดิเราห้ามเปลี่ยนทำไมอ่ะ ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรดิ โอ้ไอ้ลูกกี้มันตามมาด้วย ว่าไงเก็บไว้สักตัวได้ไหม ต้องทางออก ทางออกอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ผมนึกได้ว่ามีเพลง คือที่พูดนี้ไม่น่าได้ยินผมต้องปิดอ่ะมันมีเพลง ไอ้ฉากอะไรก็ไม่แน่โอ้ส้มอยากกินเค้กเอา เนี่ยมันเค้กมันควรเป็นอย่างนี้สิเพื่อนไปไหนหรอออกเกมหรอ เออ ก็ยังอยู่ดีไปไหนอะตรงนี้ตกน้ำตายเมื่อกี้เพิ่งหล่นมานั่นเค้กและส้มมาเลยกัน มันนี่เพลงเนี่ยเพลงมันติดลิขสิทธิ์อะเลยโอ้ หายโอ้โหมีฟันโอ้โหเซี่ยวเยอะโอเคขอโทษที่ร้องว่าเป็นเคี้ยวกดเออซิ่งไปเลยตามตามตามไปเฮ้ยส้ม ส้มเหลือ ส้มสวัสดีอ๋อเล่นไม่เจอกันนาน เออ กูลูกกี้อยู่ใต้น้ำ เออผมยังไม่เออเล่นมาส้มไม่ไล่เลยนะไม่มีส้มหรอ เกเหมือน ส้มมันไม่มาผมไม่มีอาหารเลยไอ้ส้มเลยไม่มา โอ้โหโอ้โหลาวาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเร็วเดี๋ยวมันรู้ไม่ทัน เออ Danger Ahead ไปทางไหนล่ะ turn กลับไป เอาจริงนะกลับไปกลับไปไม่ได้รถรางเคยรถรางคันไหนมันย้อนเฮ้ยโอ้ โหฟางนี่แบบ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันไม่ทันอีกมัน มันต้องบอก follow เดี๋ยวมันต้องดูเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวดูไม่ทันโอ้ยช้าช้าหน่อยก็ได้ไหม ไปทางนี้เหรอเออบลูมาโอเค เลือกไปทางนี้ <laughs> คืออะไรไม่ทันหรอกอ้วนจะตายเองอ้วน ไปไหนล่ะลูกี้ไปไหนอยู่ไหน เฮ้ยนี่นี่นี่ มีสมบัติด้วยทางไหนอะทางไหน ทางนี้สีเหลืองมาไอ้เหลืองไปเร็วๆ เอาจริงเปิดเพลงน่าจะมันนะ แต่ผมปิดอะเดี๋ยวกลัวรถลิขสิทธิ์ขอบคุณที่มาเยี่ยม โอ้ ไอ้ฟ้าอ่อนมาเดี๋ยวไปทางนี้ เฮ้ยในปากมันมีอะไรด้วย เออเอ้ยเดี๋ยวถังขยะใช่ไหมเนี่ยไปไหนอะลูกี้ไปไหนแล้ว เออ ที่ไหนเนี่ย เปิดได้แล้วมั้ง โอเคอ๋ออยู่นี่ตรงไหนมุมมองตรงไหนเขาปิดอะไม่เห็นเพื่อนแน่เลย เปิดไม่ได้ เปิดไงอะโอ้อุ เอ๊ะ ไปสวัสดีฟ้าอ่อน โอ้โหเพลงนี้ชัดเจน ปีก่อนเลยเปิดกันเลยจำได้เพลงนี้โอ้มัน มาแล้วงับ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 แพ็กแมนมาแล้วงับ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  เพลงนี้จำได้เพลงนี้ติลิกติจำได้ เออทางนี้โอเคเคเพื่อนนำเลยนี่ตันต้องเลี้ยว เอาจริงหน้ามันก็ดูไม่น่าจะตัวร้ายได้เลยหน้าดูใจดีโอ้โหมันวิ่งเร็ว คิดไปเองว่าหรือว่ามันวิ่งเร็วเออ รอดไป ไงล่ะมาไม่ได้ อืมกลับก็ได้ ไม่ดูโยงง่ายนะ เฮ้ยกลับไปได้ไหมเฮ้ยขอกลับไปหน่อยเฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ย เฮ้ยโยไปไหนแล้ว จบ chapter ที่สอง หืมบูหลับอยู่ เพลงอยู่อ่ะผมเปิดไม่ได้ บูอยู่ไหนเนี่ย เราจะไปสายแล้วนะ ไปไหน ไอ้เลสเองมีแผนจะครองโลกนี้เลย จบ chapter ที่สองเหนื่อยมากเล่นตั้งหลายตา ผมปวดหัวกับคนเล่นไงมันไม่ค่อยให้ความร่วมมือกันนะเล่นคนเดียวก็ปวดหัวโอเคเจอกับ Rainbow Friends อืมผมอยากลองทำ bug นะแบบจะทำได้ไหมเหมือนครั้งที่แล้วไงถ้าคุณจำได้ bug แบบเข้าไปตามไงอันนี้ได้เปล่าไม่รู้อะบวกแล้วมันเล่นนานไงกว่าจะผมถึงจุดนั้น ไว้รอบหน้าแล้วกัน เออ แล้วถ้าลุงตายที่เป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันแฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า